ครูคิดว่าโจทย์ประเภทนี้น่าจะสร้างความปวดหัวให้กับนักเรียนหลายๆคน ปวดหัวยังไงรู้ป่ะ ปวดหัวตรงที่ว่าโจทย์ทั้งข้อเนี่ยให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นร้อยละทั้งหมดเลย ไม่มีตัวเลขที่เป็นจำนวนบาทเลยด้วยซ้ำแล้วเราจะหายังไง แล้วเราจะหายังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมกับครูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะแบ่งข้อมูลก่อนว่าข้อมูลให้อะไรมาบ้าง ถามหาอะไรบ้างนะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ เขาเริ่มต้นที่ว่าพ่อค้าติดราคาขายตู้เย็นเครื่องหนึ่งสูงกว่าทุน 20% อ่ะครูไฮไลท์เลยนะ ติดราคาขายตู้เย็นสูงกว่าทุน 20% ครูถามคำถามนิดนึงได้ปะว่าไอ้คำว่าสูงกว่าทุน 20% เนี่ย ความหมายของมันคืออะไร 20% เนี่ยมันคืออะไร สมมุติเรามีทุนอยู่แล้วเราสูงกว่าทุน 20% หมายความว่า 20% ตัวเนี้ยมันคืออะไร มันคือกำไร พอตีความออกป่ะ พอตีความออกไหมว่ามันคือกำไร ทำไมมันคือกำไรล่ะ นี่ไง ตัวที่เปรียบเทียบก็คือตัวทุนตรงนี้ใช่ป่ะ เห็นไหม กำไรขาดทุนต้องเปรียบเทียบกับราคาทุนเสมอ อ่ะ นี่คือรหัสแรกแล้วนะ ที่เราแกะออกมาได้ ถัดมาและลดให้ผู้ซื้อเงินสด ถ้าใครมาซื้อเงินสดนะ เขาลดราคาให้ 20% ส่วนที่2เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรอ่ะ เกี่ยวข้องกับการลดราคา ลดราคาแสดงว่าต้องมีราคาป้ายใช่ไหม ลดราคาให้ผู้ซื้อเงินสดเท่าไหร่ 20% ถ้าพ่อค้าขายสินค้าชิ้นนี้ในราคาเงินสด เขาจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ส่วนถัดมาก็คือว่า จะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ หลายคนรีบตอบเลยครูครับ ผมว่านะครูข้อนี้มันไม่ได้ยากเหมือนที่ครูคิดเลยนะ เขาบอกว่าติดราคาสูงกว่าทุน 20% แล้วก็ลดราคาลงมา 20% มันก็เจ้ากันไหมครับครู มันก็เท่าทุนไหมครับครู ครูจะคิดอะไรซับซ้อนใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าเท่าทุนสิ แต่เราลองดูตัวเลือกนะ กำไร กำไร ขาดทุน ขาดทุน เฮ้ย มันมีเท่าทุนมั้ยไม่มี แสดงว่าไอ้สมมติฐานที่เราตั้งมาต้นอ่ะ มันผิด ใช่ไหมโชคดีข้อนี้เขาไม่มีตัวเลือกว่าเท่าทุนมาให้เรา ไม่งั้นเราคงตอบเท่าทุนไปแล้ว เอ๊ะทำไมมันผิด รู้ว่าทำไมมันผิด นักเรียนลองดูตามครูนะ กำไรหรือขาดทุนเนี่ย เราจะต้องเปรียบเทียบกับฐานของมัน ฐานของมันคืออะไร ฐานของมันคือต้นทุน อีกครั้งนะ กำไรเปรียบเทียบกับฐานของต้นทุน ส่วนลดราคาเนี่ย ไอ้คำว่าลดนะ จะต้องเปรียบเทียบกับอะไร จะต้องเปรียบเทียบกับฐานของมันก็คือราคาป้าย นี่คือความแตกต่าง ตัวที่เปรียบเทียบเนี่ย ฐานที่ใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ย มันคนละฐาน มันคนละฐาน มันจะเท่ากันได้ยังไงล่ะ ใช่ป่ะ เพราะมันเปรียบเทียบกันอยู่ คนละฐานกันนะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้ที่ครูบอกว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ เขาให้มาแต่เป็นเปอร์เซ็นต์อะ ข้อนี้เราต้องสมมุติ ข้อนี้เราต้องสมมุติ เราอยากรู้ราคาอะไรบ้าง ก็ถามว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนใช่ป่ะ แสดงว่าราคาทุนเนี่ยมีผลเลย เรากำหนดมาเลยนะว่าเราจะให้ทุนเนี่ยเท่ากับ 100อ่ะ ให้ทุน เท่ากับ 100 บาท หลายคนบอกว่าครูครับ ผมไม่กำหนด 100 บาทได้ไหมกำหนด 156,782 บาทได้ไหมครับครู ได้นักเรียน ถ้านักเรียนขยันคิดเลขนะ ก็ได้ เวลาเราสมมุตินะหลักการนะ เราสมมุติอะไรก็ตามแต่นะ เราจะสมมุติอะไรที่แบบว่าเข้าใจง่ายๆ เข้าใจปะแก้ไขปัญหาง่ายๆ ทำง่ายๆ อย่าไปสมมุติอะไรที่มันซับซ้อน เพราะว่าตัวเราเองอะแหละที่จะงง ถัดมาเขาบอกว่าสูงกว่าทุน สูงกว่าทุน keyword คำนี้ สูงกว่าทุน keyword คำนี้ที่ครูให้ไป สูงกว่าทุนหมายความว่ากำไร กำไร โจทย์เขากำลังบอกกำไรมาทางอ้อมเราก็คือ 20% ใครแกะตรงนี้ไม่ออกเนี่ยก็จะเริ่มงงแล้วว่า เอ๊ะสูงกว่าทุนมันคืออะไร สูงกว่าทุนมันคืออะไรใช่ไหมแทนที่เขาจะบอกว่ากำไรเลยนะ เขาใช้คำว่าสูงกว่าทุนนักเรียนต้องระวังนะ ต้องระวังนะ โอเค พร้อมยัง พร้อมไปต่อนะ พร้อมไปต่อนะ ครูอยากรู้ว่าเท่าไหร่ แล้วเขาจะขายเท่าไหร่ ขายก็คืออะไร ถ้าเราเทียบในมุมมองของเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนเรา 100% ใช่ไหม เราต้องขายบวกกำไรอีก 20% สรุปนะ เราต้องขายเท่าไหร่ เราต้องขายไป 120% เราต้องขายไป 120% มาเทียบเลยนะ เข้าท่าไม้ตายเรา 120% ส่วนด้วย 100% พูดถึงเปอร์เซ็นต์ตัวส่วนต้องเป็น 100 เสมอ 120% นี่คือราคาขายใช่ป่ะ ครูเขียนขาย ต้องเทียบกับต้นทุนเสมอ ทำไมเทียบกับต้นทุน เพราะเรายังอยู่ในโหมดของกำไรขาดทุนอยู่ใช่ป่ะ เนี่ย ถึงแม้ตรงเนี้ยเราไม่ได้เขียนคำว่ากำไรให้เห็นชัดๆ เราไม่ได้เขียนคำว่ากำไรให้เห็นชัดๆ แต่ยังไงไอ้ราคาขายนี้ต้องเปรียบเทียบกับต้นทุนเสมอ เพราะเรายังอยู่ในโหมดนี้อยู่ เรายังอยู่ในโหมดนี้อยู่ใช่ไหมนักเรียนต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุนเนี่ยเราสมมุติเอาไว้ก็คือ 100 เราสมมุติเอาไว้ก็คือ 100 เราสามารถแก้สมการได้แบบง่ายมากๆเลยอะ เปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์มันตัดกันทิ้งไปใช่ป่ะ แล้วเราก็เอา100 ขึ้นไปคูณ จริงๆอ่ะไม่ต้องเอา 100 ขึ้นไปคูณหรอก เห็นมันก็ตัดได้แล้วอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยมันอยู่ตัวข้างล่างเหมือนกันใช่ป่ะ100กับ100ตรงเนี้ยมันอยู่ตัวข้างล่างเหมือนกันใช่ป่ะ เราตัดได้เลย ตัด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  ถ้าใครแบบยังงงอยู่ก็เอา100เนี่ยขึ้นไปคูณตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะตัดได้เหมือนเดิมมาแหละ สรุปนะ ขายไปเท่าไหร่ ขายไป 120 เนี่ยคือประโยชน์ของการสมมุติตัวเลขง่ายๆนะครับ ขายไป 120 หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นบาทนะ หน่วยเป็นบาทนะ ขายไป 120 บาทนะครับครูถามว่าราคาขายนี่มันคืออะไร มันก็คือราคาป้าย ทำไมคือราคาป้ายเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ราคาขายตรงนี้มันคือราคาป้าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเขาได้ราคาขายออกมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปลดให้กับผู้ซื้อคำว่าลดต้องเปรียบเทียบกับราคาป้าย นี่ไง ก็ต้องเปรียบเทียบกับ 120 พอเข้าใจปะพอเข้าใจป่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันส่งต่อกันเป็นทอดๆ ฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนเริ่มต้นทำ step แรกผิดเนี่ยนักเรียนอาจจะผิดยาวไปเลยก็ได้นะ ฉะนั้นต้องพยายามเข้าใจที่มาที่ไปของมัน โอเค โอเค เริ่มต่อนะ เราจะพูดถึงการลดราคาบ้างแล้ว เราจะเข้าสู่ส่วนที่ 2 ของเรานะครับchapter ที่ 2 ของเราก็คือลดราคาใช่ป่ะ ลดราคา ลดราคาเท่าไหร่ ดูให้หน่อย ลดราคาอยู่ 20% ลดราคาเท่ากับ 20% ลดราคาเท่ากับ 20% หมายความว่า 20% ส่วนด้วย 100 แบบนี้เท่ากับอะไร เท่ากับอะไร ข้างบนเป็นราคาที่ลดใช่ไหม นักเรียนลดราคาต้องเปรียบเทียบกับราคาป้าย ซึ่งราคาป้ายก็คือ 120 ถูกต้อง เขียนเลย 120 เปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์มันก็ตัดกันทิ้งไปได้ ตัด ตัด เอา 120 ขึ้นไปคูณ เราจะได้ ราคาที่เราลด ลดเท่ากับ ใช่ไหมส่วนด้วย 100 คูณด้วยอะไร คูณด้วย 120 แบบนี้ ทุกคนคิดเลข คิดเลข ตัดอะไรก่อนดี ตัด 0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  เหลือ 2 คูณ 12 2 คูณ 12 ได้เป็น 24 2 คูณ 12 ได้เป็น 24 หมายความว่าอะไร หมายความว่า เขาลดราคาไป 24 นะครับ หน่วยเป็นอะไร บอกมาหน่อย หน่วยเป็นบาท ถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่าหน่วยเป็นอะไรเนี่ย นักเรียนเห็นว่าเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์มันตัดไปแล้ว เปอร์เซ็นต์หายไปหมดแล้ว ฉะนั้นจะเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันถูกตัดไปเกลี้ยงแล้วใช่ไหมนี่เป็นตัว ชี้วัดได้ว่าเราทำถูกหรือเปล่า ก็คือกลับไปดูว่าไอ้เปอร์เซ็นต์มันถูกตัดไปแล้วหรือยัง ตรงนี้เราจะได้ลดราคาไป 24 อะไร 24 บาทนะครับ 24 บาทนะ เอ๊ะสรุปขายจริงเท่าไหร่ล่ะ ขายจริง ขายจริงเท่ากับราคาป้ายใช่ไหม ลบกับราคาที่เราลดราคา ราคาป้ายคือ 120 ลดราคาไป 24 บาท เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 96 บาท เท่ากับ 96 บาทนะครับ หลายคนถามว่าทำไมเราต้องหาราคาขายจริงด้วยครับ นักเรียนโจทย์ข้อนี้ถ้าเราอ่านตอนต้นใช่ป่ะเขาพูดถึงจะได้กำไรหรือขาดทุน กำไรหรือขาดทุนมันคืออะไร สูตรมันคืออะไร ราคาขายลบต้นทุน ไอ้ราคาขายตรงนี้ก็คือราคาขายจริงใช่ไหมก็คือ 96 บาท แต่นักเรียนไอ้ขายตรงนี้นะ ยังไม่ใช่ขายจริงนะ ขายตรงนี้มันก็คือราคาที่เขาแปะป้ายเอาไว้ อย่าเอามาแทนเด็ดขาด เพราะนักเรียนจะทำผิด เพราะนักเรียนจะทำผิดนะ โอเค เนี่ยครูพยายามเน้นย้ำจุดที่เรามักจะพลาดกันเสมอเลย อ่ะ มาดูกันนะครับ สรุปนะกำไรหรือขาดทุนดูยังไงว่ากำไรหรือขาดทุนก็ต้องไปเปรียบเทียบกับต้นทุนต้นทุนเท่าไหร่นักเรียนลองดูนะ ต้นทุน100ขายจริงๆได้96บาทกำไรขาดทุนขาดทุนใช่ป่ะราคาขายน้อยกว่า เขาอยากรู้เลยนะว่าขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะเราจั่วหัวไปก่อนเลยว่ายังไงมันก็ต้องขาดทุน ยังไงมันก็ต้องขาดทุนนะ ขาดทุนมันก็คืออะไรมันก็คือเอา ต้นทุนมาตั้งใช่ป่ะ ลบกับราคาขายราคาขาย96สรุปขาดทุนไปเท่าไหร่ขาดทุนไป4 4นี่คือ4บาท4นี่คือ4บาทแต่ต้องการรู้ว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะขาดทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ต้องเทียบกับ 100% เสมอนะ โอเคขาดทุนไปกี่บาทขาดทุนไป4บาท กำไรขาดทุนต้องเปรียบเทียบกับราคาทุนราคาทุนคือ100เห็นไหมนักเรียนใช้ตัวเลขง่ายๆเนี่ยมันคิดออกง่ายมากเลยอ่ะเขียนเลย ขาดทุน ขาดทุนนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะเท่ากับ4ส่วนด้วย100คูณเท่าไหร่คูณ100% แบบนี้ เราก็จะได้ ราคาขาดทุนมาก็เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ4 4หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้มันยังเหลืออยู่ใช่ไหมขาดทุนไป 4% ขาดทุนไป 4% มีคำตอบไหมเอ่ยมีตอบข้อที่4